กลิ่นไม่ค่อยดีค่ะ นาวิกโยธินขยับตรึงกำลังเข้ม แฉเบื้องหลังจีนเทาที่เข้ามาป่วนหรือลวดหนามไทย ไม่ใช่เจ้าของร้านธรรมดาสอระดับบิ๊กทมอดาเปิดหน้าปะทะเอง เพจดังออกมาเคลื่อนไหวทันทีค่ะ หลังจากที่ทางด้านของคนจีนออกมารื้อลวดหนามแต่หวั่นไม่น่าจะเป็นเรื่องปกติค่ะ พร้อมทั้งเปิดเผยว่าน่าจะมีอะไรแปลกๆ จากกรณีที่ในโลกออนไลน์กัมพูชาได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอค่ะ ที่บันทึกเหตุการณ์จากฝั่งทมอดาตำบลเวียงเวล จังหวัดโพธิสัตว์ โดยระบุว่ากลุ่มชาวจีนที่ตั้งร้านค้าอยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาได้เข้ามารื้อรั้วลวดหนามที่ทางการไทยวางเอาไว้ พร้อมติดตั้งธงชาติจีน เพื่อจะเข้าไปขนย้ายสินค้าหรือของต่างๆ ภายในชุมชนของชาวจีนที่บริเวณชายแดนจนกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันในโลกออนไลน์นั้น ต่อมาทางด้านของนาวาเอกธรรมนูญวรรณาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงที่มีชาวจีนเข้ามารื้อรั้วลวดหนามออกไป และชี้แจงว่าลวดหนามหีบเพลงที่ล้อมหน้าร้านค้าชาวจีนนั้นเกิดขึ้นหลังจากปฏิบัติการทางทหารนาวิกโยธินซึ่งทหารก็ได้นำลวดหนามมากั้นพื้นที่มากกว่านี้ ต่อมาชาวจีนก็ลากลวดหนามกั้นไปไว้หน้าร้านชาวจีนเอง เนื่องจากเกรงว่าจะมีชาวกัมพูชาเข้ามาขโมยสิ่งของภายในร้านไปค่ะ ซึ่งบริเวณนี้มีร้านค้าของชาวจีนจำนวนมากที่เปิดร้านขายของอยู่ นาวาเอกธรรมนูญกล่าวต่อค่ะว่าหลังเกิดเหตุก็ส่งทหารที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยเข้าติดตามสถานการณ์ทันที ซึ่งชาวจีนเนี่ยขอร้องค่ะให้ทหารเนี่ยเอาลวดหนามหีบเพลงออกจากพื้นที่ แต่ทหารไม่ยอมค่ะแล้วก็มีการเจรจาจนได้ข้อยุติว่าจะนำลวดหนามหีบเพลงเนี่ยขยับแนวกั้นพื้นที่บริเวณด้านหลังร้านชาวจีนแทน แต่ทหารยังคงเฝ้ารักษาที่ต่อไป ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวยุติลงในเวลาอันสั้นค่ะ โดยที่ไม่ได้มีใครได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ แต่เรื่องก็ยังไม่จบค่ะ เพราะทางเพจไทยบูมาเรเวทางรถไฟสายมรณะก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าทุกอย่างมันดูผิดปกติ รวมถึงคนจีนคนนั้นคือใครกันแน่มีรายละเอียดบอกว่าข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งของเหตุการณ์การรื้อลวดหนามที่ธรรมดา ก่อนอื่นผมต้องบอกเลยนะว่าคนอย่างผมไม่มีใครมาจูงจมูกได้ และผมก็ไม่ใช่เครื่องมือทางการเมืองของกลุ่มต่อต้านทหาร แต่ที่ต้องออกมาพูดก็คือ ความจริงพวกที่บ้าคลั่งการเมืองและโจมตีเพจ โดยไร้เหตุผลจะถูกบล็อกทันที ย้ำนะคะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เราจะได้หรือเสียดินแดน แต่มันอยู่ที่เราวางแนวลวดหนามตรงไหนต่อให้ระวางลึกเข้าไปในดินแดนเขมรแค่ไหน ตรงนั้นก็คือแนวป้องกันตนเอง และตามข้อตกลงหยุดยิงกำหนดว่าใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น มันไม่สมควรมีใครมารื้อรั้วลวดหนามออกประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ถ้าจะให้ใครรื้อออกได้ง่ายๆแบบนี้จะถอดสังขารเข้ามาวางลวดหนามทำไมครับ ถ้าไม่คิดจะดูแลเฝ้าตรวจ ก็ไม่ต้องยึดเข้าไปครับ เปลืองอาวุธเอาชีวิตทหารไปเสี่ยงทำไม เอาไปเสี่ยงทุ่นระเบิดทำไม ทำไมไม่กั้นแค่เส้นปฏิบัติการก็พอ ถ้าจะปล่อยให้คนมารื้อรั้วลวดหนามออกแบบนี้ ความจริงก็คือความจริง ทั้งนี้ทางเพจไทยบูมาเรลเวย์นะคะ ก็ได้อ้างอิงเนื้อหาดังกล่าวค่ะ ที่เราได้เล่าไปในข้างต้นนะคะ โดยตั้งประเด็นนะคะ บอกว่ามีอยู่ 3 ประเด็นนะคะ ที่สังเกตได้ก็คือ 1. ผู้บัญชาการนาวิกโยธินตราดกล่าวว่าทีแรก นาวิกโยธินไม่ได้กางลวดหนามอยู่ที่หน้าร้านค้าของคนจีน แต่ว่าคนจีนเป็นคนลากลวดหนามมาเอง เพราะกลัวถูกขโมยของ คือลวดหนามหน้าร้านค้าที่ถูกถ่ายในคลิปของคนจีน คนเขมร หลังจากหยุดยิง ลวดหนามวางซ้อนกัน 2 วงข้างล่าง 1 วงข้างบน คนจีนลากมาวางแบบนี้เอง จริงหรือครับ และยังมีการใช้แท่งเหล็กตอกปักลงไปในพื้นที่ปูน พื้นถนน 1.2 เสาเหล็กยึดลวดหนามที่ตอกลงกับพื้นหน้าร้านค้า เป็นเหล็กแบบเดียวกันกับที่ตอกยึดแนวลวดหนามหน้าจุดตรวจนาวิกโยธิน ม้วนลวดหนามกลางแล้วซ้อนกัน2ชั้น การลากไปไหนมาไหนให้อยู่ในฟอร์มแบบนี้ยากหน่อยนะครับ ถ้าบอกว่าคนจีนลากลวดหนามมาไว้เอง ลวดหนามที่กลางหน้าร้านค้าแทบจะตรงเป๊ะ วางซ้อนกัน 3 วงด้วย ถ้าพวกจีนเทาพวกนี้เป็นทหารในกองทัพจีนมาก่อน อาจจะเป็นไปได้ครับ เพราะการกางรั้วลวดหนามก็ไม่ใช่ตาสีตาสาจะกางได้ แถมเอาซ้อนกันครับ แถมยังมีการเอาหลักเหล็กมาปักยึดอีกด้วย ผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าไม่ใช่การย้ายลวดหนามของจีน แต่เป็นของทหารไทยเองนี่แหละที่ไปกางไว้ ข้อ 2 อ้างว่าคนจีนกลัวจะถูกปล้นสะดมเลยลากลวดหนามมากางไว้หน้าร้าน ให้ดูได้ครับ ทุกคลิปที่ถ่ายร้านค้า หลังจากที่ถูกวางลวดหนาม ร้านค้าทุกร้านเปิดประตูหมด วิสัยของมนุษย์ที่กลัวการปล้นสะดมเขาจะเปิดประตูร้านทิ้งเอาไว้แบบนี้เหรอครับ ถึงแม้จะเป็นประตูกระจกมันก็ควรจะปิดล็อกประตู ปิดม่านไม่ให้เห็นว่าภายในมีอะไรไหมครับ ลดความเสี่ยงจุดล่อตาล่อใจของคนที่จะมาขโมยของ ขนาดคุณมีบ้านคุณจะออกนอกบ้าน คุณยังต้องปิดประตูบ้าน ปิดประตูห้องเลย ต่อให้มีรั้วมีกำแพงก็ตาม คือถ้ากลัวโดนขโมยมากถึงขนาดว่าจะต้องไปลากลวดหนามที่กางไว้อยู่อีกที่หนึ่งมาวาง แล้วก็ตอกหลักยึดแบบนี้เพื่อป้องกันการปล้นสะดม แต่ไม่ปิดประตูมันก็ดูขัดแย้งความเป็นจริงครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือคนหนีตายเก็บอะไรได้ก็ไปก็หนีครับ หรือไม่ประตูที่เปิดก็เกิดจากทหารไทยเข้าไปเคลียร์อาคาร เพราะเราเข้าไปยึดพื้นที่จึงต้องเคลียร์อาคาร คุณลองคิดในแบบมนุษย์ธรรมดานะ ถ้ามีกองทัพเพื่อนบ้านประเทศรุกเข้าไปอีกประเทศหนึ่ง มีการเอารถถัง ยานเกราะ ทหารราบเข้ามายิงกับทหารอีกฝ่าย มีการเอาปืนใหญ่หรือเครื่องบิน มาทิ้งระเบิดในบริเวณใกล้ๆกับที่คุณอยู่ไม่กี่กิโลเมตร คุณจะยังกล้าอยู่ในบ้านไหมครับ ต่อให้คุณไม่ใช่คนสัญชาติที่เขามีปัญหากันหนีตายทั้งนั้น ใครจะมีเวลาไปลากลวดหนามมาปิด แล้วตอกเหล็กยึดแบบนี้ชีวิตสำคัญกว่า ข้อ 3 ก็คือคนจีนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ร้านค้าและโรงแรมคือใคร ก็คือคนที่มีคลิปนาวิกโยธิน คนท้วมๆหน่อยไปยืนอธิบายให้คนจีนคนหนึ่งฟัง นั่นแหละครับก็คือเจ้าของที่นี่ เจ้าของเอามาโพสต์ใน Facebook บอกว่าบริษัทของผมมีหลักฐานหมดละแต่ยังไม่อยากเปิดกลัวมันลบข้อความแล้วก็ลบคลิปเอาไว้ถ้ายังไม่ยอมรับความจริงก็จะออกมาแหกต่อมีโพสต์หนึ่งเมื่อ 30 ธันวาคม 2025 เขียนเป็น 4 ภาษา จีนเขมรอังกฤษแล้วก็ไทยระบุว่าโรงแรมและร้านค้าของผมตั้งอยู่บริเวณชายแดนในตำบลเตโมทับจังหวัดโพธิสัตว์เพิ่งจะเปิดได้เพียง 2 เดือนมีร้านค้า 56 ร้านห้องพักโรงแรมมี 42 ห้องหอพักพนักงานสำนักงานและพื้นที่อื่นๆมีพื้นที่ประมาณ 13,000 ตารางเมตรตอนนี้ประเทศไทยได้ยึดโรงแรมของผมไปโดยอ้างสงครามและปล้นทรัพย์สินทั้งหมดในร้านค้าของผมไปผมขอประณามการกระทำนี้อย่างรุนแรงพวกเราเป็นเพียงพลเมืองธรรมดาและการที่ประเทศอย่างท่านกระทำการปล้นเช่นนี้เป็นเรื่องที่น่าละอายอย่างแท้จริงและยังมีอีกโพสต์ในวันเดียวกันที่เขียนและแปลได้ว่าโรงแรมและร้านค้าของผมถูกยึดครองโดยทหารไทยและตอนนี้ก็กลายเป็นพื้นที่ของทหารไทยไปแล้วใครก็ได้ช่วยอธิบายด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่นหมายความว่าเขายังไม่รู้เลยว่าทำไมทหารไทยไปวางลวดหนามกั้นพื้นที่เขาครับแต่ผู้บัญชาการนาวิกโยธินตราดกลับบอกว่าคนจีนเป็นคนลากลวดหนามไปวางหน้าร้านเองเพราะว่ากลัวจะถูกปล้นสะดมมันขัดกันครับความจริงมีหนึ่งเดียวผู้บัญชาการนาวิกก็เจ้าของร้านค้าโรงแรมชาวจีนคนใดคนหนึ่งที่โกหกครับถ้ามันลากไปวางหน้าร้านเองปิดร้านปิดโรงแรมของมันเองมันจะออกมาร้องเรียนเหรอต้องการอธิบายทำไมครับจริงไหมถ้าจะแถตอบว่าไอ้คนจีนที่มันอยู่ในร้านต่างๆตัวเล็กตัวน้อยเป็นคนลากลวดหนามมาวางโดยที่เจ้าของใหญ่ไม่ทราบก็ฟังยากครับเพราะถ้าเป็นแบบนั้นอย่างน้อยหลังเหตุการณ์สงบไอ้คนจีนตัวเล็กตัวน้อยก็ต้องบอกไอ้คนจีนที่เป็นเจ้าของทั้งหมดว่าพวกสมุนเป็นคนลากลวดหนามมาวางเองมันคงไม่ต้องรอให้มาโพสต์ขอความเป็นธรรมแบบนี้จนในท้ายที่สุดเข้ามารื้อลวดหนามออกเองแบบนี้ส่วนใหญ่คนจีนเจ้าของโรงแรมและร้านค้าทีมงาน Mission Impossible ซึ่งเป็นแนวร่วมพันธมิตรของผมกำลังหาข้อมูลรวบรวมอยู่มีกลิ่นไม่ดีครับกองทัพเรือต้องสง่างามจากความจริงไม่ใช่เพราะความโกหกหรือแถย้ำรอบที่ 2ผมไม่ได้อยู่ฝั่งตรงข้ามทหารแต่ผมไม่คิดว่าการที่ทหารออกมาพูดอะไรเราจะต้องเชื่อตั้งคำถามไม่ได้ถ้าจะแถต่อผมพร้อมที่จะแหกต่อเช่นกันย้ำอย่าเบี่ยงเบนประเด็นว่าตรงนั้นไม่ใช่ดินแดนของไทยผมรู้มานานแล้วครับรู้มาตั้งแต่วันที่มีภาพลวดหนามเปิดมาแล้วครับแต่ประเด็นเมื่อคุณไปวางลวดหนามป้องกันตนเองแล้วไม่ใช่จะให้ใครมารื้อลวดหนามออกง่ายๆถ้าคิดว่าไปวางแล้วจะปล่อยให้มันรื้อแบบนี้อย่าวางครับหรือไม่งั้นก็ไปวางตรงคาสิโนก็พอตรงแนวเส้นปฏิบัติการจะได้ไม่ต้องให้ใครมารื้อแบบนี้จะมาอ้างว่าไม่ใช่ดินแดนไทยที่แท้จริงก็ปล่อยให้คนมารื้อเล่นจะกางทำพระแสของเงาไปทำไมครับปัญหาก็คือกางแล้วไม่ได้ดูไม่ได้สนใจจะกางทำไมและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็น